คอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
อืมครับผม
ครับ
ครับกับคอนเสิร์ตที่รวมเอาหนุ่มสาวเสียงดี
ครับ
ครับ
นะครับของต้องบอกว่าแต่ละคนนี่คือรวมตัวกันแล้วผมต้องบอกว่าฮอแตก
อ๋อฮอแตกเลยเหรอฮะ
เพราะว่าพลังเสียงนี่คือสุดยอดมาก
โอ้โห
กับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Young Divas and The Super Men Concert ครับผมคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็จะมี ก็จัดขึ้นนะฮะที่ Exhibition Hall นะครับต้องบอกว่าแต่ละคนนี่คือรวบรวมเอาศิลปินรุ่นใหม่นะ
ครับผม
คือเป็นแบบเหมือนกับว่า next gen ที่แบบเสียงดี
อืมเป็น
ครับ
นะครับไล่ชื่อเลยนะแต่ละคนนี่คืออย่างพี่พี่วงนิวจิ๋ว
ยังดีว่านะ ครับ
เรียกว่าวงนิวจิ๋ว
พี่พี่
พี่วงนิวจิ๋ว
วงนิวจิ๋ว
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับผม ใครนั่งเก้าอี้ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
แต่ก่อนพี่เคนนั่งนี้ปะ
เป็นเก้าอี้อาถรรพ์ครับอาทิตย์ที่แล้วเคนก็นั่งแถวนี้แหละครับ
โอ้ใช่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยพี่ขยับมา
อ่า
อ่ะมีอีกมีอีกมีใครอีกมีใครอีกอ่า
พี่พี่นิวจิ๋วครับแล้วก็มีอย่างพี่ปนัดดานะครับมีซานินะครับมีน้องแก้ม
อ่าฮะ อืม
ครับ
นะฮะแล้วมี
สั่งฝั่ง Super Men บ้างอ่า
น้องโดมใช่ครับน้องโดมมีน้องดิวนะครับมีต้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีนัทสัตธรครับแต่ละคนนี่คือรวมเอาเสียงดีทุกคนมารวมกัน
โอ้โห
อืม
มัน
เป็นไงฮะศิลปินแต่ละคนฟังชื่อแล้วพี่เบียร์
ต้องให้ ให้พี่เบียร์พูดถึงหน่อย
คือ คือเรื่องการร้องเนี่ยร้องดีอยู่แล้วเพราะคือตัวเราเนี่ยเคยฟังงานของน้องๆอยู่แล้วแต่
ครับ
อืม
ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบในคอนเสิร์ตนี้คือ
ครับ
ครับ
การนำเพลงมา arrange กันใหม่
อ๋
คือ
อืม
อ
คือเพลงเนี่ยอย่างเพลงที่เขาเลือกมาทุกเพลงเป็นเพลงดังอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ครับ
ฮะซึ่งซึ่งเรียกได้ว่าดนตรีที่ถูกทำไว้นะคืออาจจะเป็นดนตรีที่เหมาะกับยุคสมัยณ
ครับ นั้นๆแล้วอือฮึๆ
ณปีนั้นๆสามสิบปีที่แล้วสิบกว่า
ครับ
ครับ
ปีที่แล้วแต่ว่าการเอามาทำใหม่วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำให้รู้สึกว่าเพลงเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพลงเก่าเลยคือคือคือมาออกคือมาออกตอนนี้ก็ฮิตอีกอะไร
อ่า มันจะไม่เชยมันยังสามารถอยู่ได้ตลอด ครับครับ ครับ
อืม
อย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ทำให้ ความอมตะมันมีจริงๆกับบทเพลงเหล่านี้นะครับ
อืม แหมพูดได้ดีจริงๆฮะซึ่งวันนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูกันด้วยว่าบรรยากาศจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพี ยงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลงรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียม เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดี
โอ้เราเราให้ดูได้แต่ภาพเนาะเพราะดูเด็ดเผ็ดมันมากๆพอดีว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นิดหน่อยเลยให้ดูภาพได้อย่างเดียว
ครับ ใช่ เพราะว่าในคอนเสิร์ตนี้มีเพลงสากลเยอะมาก
ใช่ครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับ ยิ่งน่าเสียดายเข้าไปอีกเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้ทำ ดี วี ดีด้วยนะครับ
โอ
อ้
้
ผม
าวอดเลยใครหวังรอดู
ครับ
ดี วี ดี นะครับก็ก็หมดโอกาสแต่แต่ยัง่มีลุ้นครับ
ครับ หมดโอกาสแต
เห็นเขาว่าจะทำเป็น Audio Live ก็คือทำเป็น ซี ดีนั่นเองเป็นเวอร์ชันไลฟ์มีแต่เสียง
มีแต่เสียง มีแต่เสียง
แต่วันนี้เราให้ดูภาพไม่มีเสียง
ครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวอนาคตเอาเสียงมาให้ไม่มีภาพเหมือนกัน
ครับผม
<laughs>
เวทีเป็น
เอ๊ะ
ไม่มีความพอดีเลย
ลักษณะเมื่อกี้เห็นไหมเป็นลักษณะแบบ
อะไรครับเนี่ย
center stage ก็
ครับ
ครับ
คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นเวทีที่เล่นยาก เพราะว่าต้องเล่นกับคนดูรอบ
ใช่
มันมัน entertain ยากเหมือนกัน แต่ว่าเขาทำออกมาได้จากที่ดูภาพแล้วประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับก็
อืม ครับ
รอฟัง Audio ซี ดี แล้วกันนะจ๊ะเร็วๆ
ครับผม
ครับผม
นี้ฮะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ จี เอ็ม เอ็ม Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี